ในกลุ่มเรามีเอาอ่างด้วยเหรอ
อ่ะ
มีคนชื่อ
วันนี้เราจะมาทำ กังหันลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่านไหนดูซิ
เร็วๆไม่นาน
ต้นแบบกังหันลมโอ้นี่มันสี่ด้านแล้วนะไม่ใช่สามด้านที่เรา
ฟันขัง
คิดไว้นี่นะ
ได้
เขาทำแค่สามด้านเอาในข้าวหอมลองดูดิสามด้านแบบไหน โอ้สว่างนี่ เห็นไหมครับ
นี่กังหันลม
จี้ใหม่จี้ใหม่ว่านจี้ใหม่ผิดแล้วว่านแบบผิดแล้ว
มันก็ต้องจี้ใหม่สิครู
เราทำสี่ด้าน
สีด้าน
ผิดครับ จี้ใหม่ครับ
ที่ใหม่
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำใบพัดเอา ข้าวหอมดูหน่อยดิเขาทำใบพัดยังไงอันนี้เอาโชว์หน่อยดิพี่ซ่า
อ่ะ
โอ้ยมัวอันนี้ครับใบพัดลักษณะนี้
จอดรู้ให้หนูเล็กเกินไป
กำลังวัดอยู่
ตัดได้เนี่ย
แล้วก็เอาอันนี้มาป้ายครับใส่ไม้แล้วนะ
ทำเยอะๆ ใส่ไปก่อน
ใส่ไม้แล้วก็
เราก็ไป เชื่อมไอ้ กาวร้อนอะเชื่อมตรงให้มันต่อกัน
จำอะไรยังไม่ติด
ทำให้มันเท่าๆกันแล้วก็เชื่อมนะ
จำไว้จำไว้เดี๋ยวกูไม่
ตอนนี้กำลัง
จะทำให้ดู
ใช้ไฟจี้ ฝาขวดน้ำอัดลมอยู่
ผมเรียนอีกอันเดียวครู
นะเป้ง ทำให้ระมัดระวังนะมีไฟ
ครูอันนี้ผมเสร็จแล้วผมเรียนอีกอันเดียว
ทำอันเดียวก่อนครับทำอันเดียวก่อน
นี่
เอากาวร้อนมาใส่ก่อน
ครูป้าอย่างนี้ได้ไหม
ได้
ครูทำไมของน้องโอปอเอา ครูเอาไม้ติดเหรอ จอยกูบ้างดิ
จับด้วยครับ
ไปหาไม้มาสิไปหาไม้
ช่วยกันจับ
เดี๋ยวผมเจาะให้ไปหาไม้มา
มาอย่า ครูเอาไม้ติดอันนี้เหรอ
ใช่ใช่อย่าพยายามอย่าให้โดนหลอดนะถ้าโดนหลอดแล้วหลอดมัน
จะละลาย
จะโดนมันจะโดนความร้อน
ใช้บริการทันใจ
เอาให้ส่วนหัวโดนโอปอไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
การวางอันเนี้ยต้องวางให้ระมัดระวังนะถ้าไปวางโดนสายไฟก็อันนี้เพราะมันไม่มีขาเนี่ย
มา
เห็นไหมเป้ง
เดี๋ยวกูไปติดกาวก่อนนะ
อันตรายอย่าไปเล่น
นะการ์ตูนมาเนี่ยออกติดกาวก่อนนะครูป้าย เอาอย่างเงี้ยครู
ครับ
แล้วค่อยเอาไม้ออกใช่ไหมครู
ไม่เอาออก ถ้าใครไม่เข้าใจลองไปดูตัวอย่างอันนั้นก่อนเดี๋ยวทำผิดพลาดแล้วก็ทำใหม่ ขั้นตอนต่อไป
โอ้ตาย
นะดูนี่ เราจะเอากาวร้อนนะมาใส่ตรงอันนี้เพื่ออะไร เพื่อล็อกไว้ นะล็อกไว้รอบๆอย่าให้ หัวนี้โดนนะ ล็อกไว้หัวนะเห็นไหมครับเห็นยัง
นะครับ
นะครับ เฮ้ยน้องตาหนึ่งแย่ง
เนี่ยล็อกไว้ตัวนี้ส่วนนี้
นี่
ล็อกอีกล็อกหนาๆเนี่ยเห็นไหมเอาบอล็อกไว้ใต้ๆนี้ด้วย
ครูใส่ให้ผมดิ บอกแล้วอย่าให้ผมใส่
เข้าไป
ล็อกให้มันอยู่เลย
ผมจะตาม
เอาเหล็กหายไปไหนครู
หยุดพอหยุด
หยุด
ก็จะเอา ใบพัดนะเสียบเข้าไป เสียบไปให้เรามาระวังนะจะจิ้มมือเรานะ
จิ้มมือ
โอ้นี่ยาวเกินไปนะ ไม่เป็นไร
มาก่อน ไม่
ว่านกำลังทำอะไรอยู่ครับว่าน
ติดกาว
ติดกาวตรงใบพัดอยู่อ่ะเชื่อมอยู่
คุณหนูได้แล้วใบ
เชื่อมตรงก้านด้วยเนาะเพื่อกันมันโยก
หนูได้ใบนี้แล้ว
แล้วก็เชื่อมตรงกลางข้างในนี่ เชื่อมเอาไม้ให้มันใกล้ๆหลอดก่อนแล้วค่อยเชื่อม
ตรงไหนครู
เนี่ยขยับเข้าไปขยับไม้ให้มันชนหลอดก่อน ขยับดันเข้าไปก่อน
เฮ้ยเป้ง
ในรอก่อน เชื่อมเดี๋ยวเชื่อมติดแล้วเหรอเชื่อมตรงนี้ด้วย เชื่อมตรงก้นนี่ในสุดเนี่ยเห็นไหม ในสุดนั่นเลย แล้วก็ด้านนอก เอาให้แข็งแรง อ่ะข้าวหอมลองทดสอบดูดิ
พี่หาคนพิมพ์ใหม่ด้วย
โอ้ เอาไปใกล้พัดลมหน่อย โอ้แรงขึ้นเลยฮะ
ต่อได้ไหมพี่เกต
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ต่อได้ไหมพี่เกต
อ่ะลองของเนยเนี่ยของเนยบ้างอ่ะเอาเนยมา เนยมาเทศมา อ่ะ <laughs> โอ้ถือว่าได้ผลนะ ถือว่าได้ผลนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปติดในห้องกัน โอ้
ผมถึงห้องก่อน
อ่ะ
กล้องสโคป
ตอนนี้ เราทำงาน อะไรครับกังหันลมสำเร็จไหม สำเร็จ แต่ก็มีบางอันที่ไม่สำเร็จนะบางอันก็พังไป ก็เรียนรู้เอาใช่ไหมครับ การที่จะทำให้ใบพัดมันหมุนได้ดีๆต้องทำยังไง
ต้องเอาอันเล็กๆต้องงอปีก
ไม่ใช่ ต้องปรับให้มันได้องศาใช่ไหมปรับให้แล้วก็ลองไป test ดูว่ามันแบบไหนน่าจะหมุนดีกว่ากันใช่ไหมครับ ลอง test ดูอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ลองไป test เนี่ยตรงขอบนู่น ถนนนะแล้ววิ่งมาเอาไปตรงมุมนั่นก่อนเลยปะ พอแล้วมาเลย อ้าว ผมว่าเป็นไรอ่ะ <laughs> โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวครั้งหน้านะ เราจะต่อเติมให้มันเป็นรูปเป็นร่างอีกทีนะเราจะมาประดับห้องเราเองเนาะโอเค อ่ะฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเหรอ
กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดติดตามใครไม่กด ขอให้ชาติเจริญนะคะ กดบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ มั่วจริงๆ
คลิปหน้าเจอกัน
<laughs>
ใช่
คอปเตอร์ไม้ไผ่โดบิตะ <laughs> เดี๋ยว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 ว้าวเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเอาบินไปหน่อยเดี๋ยว <laughs>